ตัวใหญ่เลย
กิโลเท่าไหร่ครับพี่ตูนตัวนี้กิโล
กิโลละหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทมีอั้นไหม
มีไม่อั้นนะครับ เขารับตลอด
ออเดอร์เราไม่อั้นเนาะ
ครับ
ปกติช่วงไหนที่มันหาง่ายที่สุดปลิง
ช่วงนี้นะ
ช่วงช่วงเดือนเดือนไหน
ครับช่วงฝนเริ่มตกเนี่ยถ้าเป็นช่วงฝนตกฝนตกน้ำขึ้นกัน หาง่ายครับ
อืม
ส่วนมากจะเป็นตามน่องครับ ตามทุ่งนานี่แหละครับ
อืม
ก็วิธีห้าครับ กวนน้ำเอาเป็นครับกวนน้ำเอา
อืม
มันจะเข้ามาตามตามเสียงเลยที่เรากวนน้ำ
อ๋อมันจะเข้ามาตามเสียง
ครับเข้ามาตามนี้
อืม
ตามน้ำที่มันเป็นเป็นเป็นแรงไง ก็เพิ่มเป็นแรงอันนี้เอาไปห้าตัวปิงไง
อืม
ไปก็วิ่งครับตักเอา
อืม โอ้นี่ โอ้
เออ ผสมน้ำ
ดูแค่นี้มันก็ตาย
ปากดูดใช่ไหม
ครับครับปากดูฟันมัน
มันใส่ยำแรงเลย
ยามแล้ว น่าจะตลอดปีครับ
เขายังแซวอันอสมก็ยังกล้าไปจับปลิงนำผัวอยู่เอาเข้าไปหาหมอ
ต้มต้มน้ำเดือดเดือดเนาะ
ครับ
ต้มน้ำเดือดเดือดแล้วก็เดี๋ยวนะแป๊บนึง อ๋อเราต้องจับดูด้วยเหรอ
ต้มแค่นี้
โอเคตักขึ้นเลย
ในอันนั้น
ความเทิงล่างมันเปื่อยครับ
ตะกร้าสีส้มเลย ว่าเรามีทุนขายมันก็ต้องซื้อก็ต้องซื้อแพง ถ้าซื้อรถ
อ๋อไม่เห็นใช่ไหม ถ้าช่วงแดดมันจะใช้เวลาเนาะ
ครับครับก็คือ
อันนี้เราย่างนานไหมครับ
ย่างไปมันก็ตัด
ก็
อ่าอ๋อแข็งแข็งแล้วอันนี้เรามามาลมควันเนาะ
ครับมาลง
ย่างไฟอะนะ
กับย่างไฟ
เลย
ก็คือย่างเนี่ยคือย่นระยะเวลาการตาก
เอามาแล้วเราพอมันน็อกเสร็จต้องเอาไปทำขั้นตอนอะไรต่อครับ
ไปต้มต่อครับ
ต้มเหรอครับ
ครับต้ม
ต้มให้สุกเหรอ
ครับต้มให้สุกให้ให้แข็งให้ตัวปลิงแข็งเลยครับ
อ๋อตัวแข็งต้มต้มเวลาประมาณเท่าไหร่ใช้เวลาประมาณ
ก็
ดังไฟเลย
ไม่นานครับน้ำเดือดๆแล้วก็เทปลิงลงไป
หมอดังเลยครับดังเลย
เดี๋ยวนะ อ๋อประมาณประมาณ
ประมาณห้านาทีห้านาที
ห้านาทีอ๋อเดือดเดือดต้มน้ำเดือดเดือดเนาะแล้วก็ต้มลงไป
ครับเดือดๆเลยครับ ครับ
เสร็จแล้วเอาไปทำอะไรต่อครับพี่
เอามาตากแดดครับ
ตากแดดหรือลมควันลมไฟ
ตากแดดก็ได้ครับลมควันก็ได้ครับ
ลมลมไฟก็ได้เนาะอ๋อเพื่อย่าง
ครับ ครับ
ย่างให้มันให้มันให้มันสุกเนาะ
ครับ
อ๋อโอเค
ย่างให้แห้งครับ
ย่างให้แห้งอะเนาะก่อนก่อนที่จะส่งขายนะ
ครับ ครับ
โอเค
แบบแบบแบนเลยครับ แบบแบนแบบเอาเลือดออกก็มี
เอาเลือดออกก็มีอ่าแล้วก็แบบ
ครับ แบบแบนแบนธรรมดาไม่เอาเลือดออกก็มี
ไม่เอาเลือดออกก็ย่างลมลมควันให้แห้งเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าราคาเท่ากันไหมครับ
ไม่ครับ อันน่าจะแพงกว่า
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็น่าจะ ถ้าเป็นแบบแบนไม่เอาเลือดออกก็พันกว่าบาท
อ๋อพันห้าอืมถ้าเกิดว่าธรรมดาก็พันหนึ่ง
ครับ
ส่วนใหญ่เขาเอาไปทำอะไรครับ ที่ที่คุยคุยถาม
ก็ น่าจะไปทำยาพวกยาเกี่ยวกับพวกเลือดนะพวกเป็นริ่มเลือดเป็น
อืม
อะไรเนี่ยครับ
ครับ
มีไม่อั้นครับเขารับตลอด
ออเดอร์รับไม่อั้นเนาะ
ครับ
รับตลอดอ๋อ แล้วไปส่งที่ไหนเนี่ยครับพี่ส่งใน
โรงงาน
มีมีตัวแทนรับซื้อเนาะ
ครับ
อ่าทำมากี่ปีแล้วพี่ทูนนะ
ก็หลายปีแล้วครับสิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปีอะเนาะ
ครับ
ถึงฤดูกาลมาเราก็หาอาชีพแบบนี้ทำตลอด
ครับก็ทำ
ช่วงโควิดก็ช่วยได้เยอะไหมพี่
ก็ได้ครับได้
โควิดก็ขายได้
ครับ